สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Somsdiary รีวิวชีวิตที่สวิตเซอร์แลนด์ วันนี้คือส้มก็ไป ร้าน Asia Shop มาเนาะ ก็อยากจะมา vlog ให้เพื่อนๆดูว่า ส้มได้อะไรบ้างแล้วไปซื้ออะไรมาบ้าง ราคาเท่าไหร่นะคะ เทียบกับบ้านเราแล้วเนี่ยมันจะแพงสักขนาดไหน ส้ม ได้เช็ควันนี้ได้ได้เช็ค rate เงินเนาะ หนึ่งสวิสฟรังก์เนี่ยก็ประมาณสามสิบห้าบาทนะณวันที่ส้มไลฟ์นะคะ ก็ค่อนข้างจะ <sighs> ดีอยู่เนาะ ถ้าเราจะส่งเงินไปบ้านเราเนาะ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่ค่าครองชีพสูงอันดับต้นๆของโลกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าค่าครองชีพมันจะสูงปี แล้วก็ทำให้ ของกินของใช้ทุกอย่างอะแพงไปตามไปด้วยหรือเปล่า ต้องเข้าใจก่อนนะว่าของทุกอย่างอะ import มาจากบ้านเรานะคะ ไหนจะค่าขนส่ง ค่าภาษี ค่าเครื่องบินอะไรเงี้ย ราคามันก็อาจจะค่อนข้างจะสูงกว่าบ้านเรา ประมาณ สามถึงสี่ เท่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าส้มได้อะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่หมวดหมู่ของ ซอสก่อนนะแต่ส้มได้มาไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวส้มจะขึ้นราคานะคะ ราคาไทยไว้ให้นะคะ แล้วก็ราคาสวิตไว้ให้นะคะว่าแต่ละอย่างที่ส้มพูดไปเนี่ยมันราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ซอสเลยนะคะ นี่ไปอยู่ไหนก็คือเราขาดไม่ได้นะคะ ซอสหอยนางรมเนาะ นี่ ขวดนี้ก็เดี๋ยวขอดูโพยเลยนะ ใบเสร็จ ห้าฟรังนะคะ โชคดีนะที่มันมีขาย ไม่งั้นแย่เลย ทุกอย่างทุกสิ่งผัด อะไรเราก็จะใช้ซอสหอยเนาะผัด หรือก็ทอดไข่ส้มก็จะชอบใส่ไปนิดนึง อันนี้หกร้อยกรัมของเมกะเชฟ ผ่านไป อันที่สองค่ะ ฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียวติดมาก แล้วก็ ชอบมากคือ ขาดไม่ได้อะค่ะ คลุกกับข้าวหรือว่าผัดอะไรคือ ต้มยำแกงทอดคืออีนี่ใส่หมดนะคะ ต้องใส่หมด ต้องใส่ ซอสฝาเขียวหมด คือชอบมาก เออ ลืมบอกราคาอันนี้ เออ อ๋อ สองฟรังค่ะ ขวดเล็ก แล้วก็อันนี้ค่ะ ชาหมูกระทะ คือขาดไม่ได้เนาะ น้ำจิ้มสุกี้นะคะ พันท้าย ยังไงเราก็ขาดไม่ได้อะ อืม จะกิน คือกินสุกี้บ่อยมาก ก็คือแต่ว่าไม่ได้กินแบบเหมือนปิ้งย่างแบบ อะไรอลังนะ ก็คือ อ่า มีอะไรก็จับใส่หม้อ แล้วก็เอาซอสเนี่ย เทใส่กิน ก็สุกี้แห้ง สุกี้น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ทำบ่อย อันนี้ก็ราคาก็สูงนิดนึงก็สี่สวิตฟังนะคะ เดี๋ยวส้มขึ้นราคาไว้ให้เหมือนเดิมนะ ต่อมา ก็ นี่ค่ะ กระเทียมเจียวค่ะ อืม ราคาประมาณสามฟรังนะคะ สามสวิตฟังนะคะ ก็ ผ่านไป แล้วก็อันนี้ที่กรี๊ดมากๆเลย กรี๊ดแบบสุดๆเลย ไม่ได้กินมาประมาณสี่เดือนตั้งแต่มาอยู่เนี่ย แล้วไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน แต่เขาอาจจะแบบ มันอาจจะมีขายก็ได้ แต่เวลาเราไปเราก็อาจจะไม่ได้เจอหรือว่าของหมดอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะทุกคน ทุกคน หมายูหมูยอ คือชอบมาก ยำอะไรก็แล้วแต่ มีไว้อุ่นใจ เอ่อ เดี๋ยวดูราคาก่อน แต่ราคาจึ้งมากแม่ ราคาคือ แปดสวิตฟัง อ่ะ นานๆกินทีก็ได้นะ ต่อมาอะไรดี อ่า นี่ค่ะ เกี๊ยวทอด ปกติอะทำเอง แต่ตอนนี้บางครั้งก็ขี้เกียจทำ ก็มีเคยทำคลิปเกี่ยวกับทำเกี๊ยวไว้นะคะ โฮมเมด นะคะ หาได้ก็ซื้อ หาไม่ได้ก็ทำเองนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ สามจุดห้า สวิตฟังนะคะ ต่อมาค่ะ สปริงโรลหรือว่าปอเปี๊ยะบ้านเรานี่เอง นี่ แช่แข็งนะคะ ห่อหนึ่งก็มี ห้าสิบ แผ่น ก็ทำได้เยอะอยู่นะ ราคา สี่จุดห้า ฟังนะคะ สวิตฟัง แล้วก็สิ่งนี้พี่คาวเขา recommend ว่าเขาอยากจะ I want to try ฉันอยากจะกิน ฉันว่ามันน่ากินนะ แต่ราคานี้คือ แรงมาก สี่สวิตฟังค่ะ บ้านเราก็สามห่อร้อยเนาะ แล้วก็อันนี้ ว่าจะซื้อหลายรอบแล้ว แต่ว่า ไม่รู้มันจะอร่อยไหมบ้านเรามันก็แบบราคาแรงเนอะ ถ้าเราไปกินในร้านเลย ก็ยังจะอร่อยสักกว่านะคะ ก๋วยเตี๋ยวท่าสยามนะคะ อันนี้ส้มยังไม่เคยลองเนอะ ก็เลยอยากจะซื้อมาลอง เดี๋ยวจะให้พี่คาลองด้วย เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นเล็ก สูตรน้ำตก ลองดูนะคะ ราคาก็อยู่ที่ สามจุดห้า สวิสฟรังก์นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ราคาจึ้งไหมคะ ที่นี่ ต้องบอกตรงว่าราคาก็ค่อนข้างจะแรงนะคะ แต่ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนเนาะว่า เอ่อ ไหนจะค่าภาษี ไหนจะค่านำเข้า ค่าขนส่งต่างๆนะคะ มันก็จะทำให้สินค้าเนี่ย มันแพงตามไปด้วยนะคะ ราคาประมาณนี้ แต่ที่อยากจะมาทำคลิปเนี่ย แค่อยากมาแชร์ว่า อ๋อ ที่สวิตเซอร์แลนด์มันก็มี product เหมือนบ้านเรานะ ราคาประมาณนี้ ส้มก็มาทำให้คร่าวๆแล้วนะคะ ว่า อ๋อ ส้มไปซื้ออะไรช็อปแต่ละครั้งนะคะ ราคาเท่าไหร่ กี่บาทบ้างนะคะ ส้มก็จะมาแชร์เรื่อยๆในทุกครั้งที่ส้มทำอาหารนะคะ วันนี้เดี๋ยวส้มต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ